ปีใหม่ เพิ่งผ่านพ้นไป ชาวไทยส่วนใหญ่ก็อิ่มเอมสุขสันต์วันปีใหม่กันทั่วทั่ว สร้างพลังต่อสู้กัน ในปีต่อไปครับ แต่คนเพื่อไทย ปีนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีความสุขนัก และยิ่งนานวันก็ยิ่งไม่เป็นสุขยิ่งขึ้น ยิ่งก้าวไกลแสดงอิทธิฤทธิ์เล่นงานเรื่องงบประมาณ จนเป๋ไปแทบจะไม่มีทางกลับ ก็น่าจะสุดแสนกังวลประเภทกินอาหารแต่ละมื้อยากนักที่จะอร่อย จะหลับตาแต่ละคืนก็ล้วนยากเย็นแสนเข็ญ ก็จะหลับตาลงไปได้อย่างไรล่ะครับเมื่อผลโหวตสารพัดโพลล้วนแต่ยกพิธาเป็นนักการเมืองแห่งปี ทั้งที่ไม่เคยเป็นรัฐบาลที่สร้างผลงานเลย ล้วนแต่สรรเสริญดาวสภารุ่นใหม่ แถว2แถว3ของก้าวไกลที่ต่างแย่งกันเกิดในสภา มันน่าแปลกครับ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง เพราะอดีตที่เคยยิ่งใหญ่ของเพื่อไทย นับวันจะถูกรัศมีคนหนุ่มสาวชาวก้าวไกล ที่กล้าลุยกล้าฟาดกล้าฟัน ไม่เกรงกลัวทหาร ไม่เกรงกลัวอำมาตย์ไม่เกรงกลัวพ่อค้านายทุน ข่มให้แสงของเพื่อไทยรีลงเรื่อยๆแล้วก็ถูกใจด้อมส้ม14 ล้านคนครับแต่ก็อาจจะไม่ถูกใจสาวกเพื่อไทย10 ล้านคนซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเหลือถึงครึ่งหรือเปล่า จากอนาคตใหม่เด็กน้อยที่ไม่เคยอยู่ในสายตาพรรคการเมืองทั้งหลาย ลงสนามนัดแรกกลับกดสสไปถึง81 คน แล้วก็ล้มช้างหลายจังหวัดโดยไม่รู้เหตุรู้ผล แต่คอการเมือง และสายเหลืองแดงก็ต่างวิเคราะห์แบบปลอบใจตัวเองว่า อาจเป็นเพราะส้มหล่น จากผลพวงรัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งเอื้อให้พรรคเล็กมีโอกาสได้ปาร์ตี้ลิสต์ เป็นสสส้มหล่น อนาคตใหม่ก็ช่างเป็นเด็กน้อยที่ขี่สายรุ้งพกดวงมาแก้รัฐธรรมนูญเมื่อใดพรรคเล็กๆก็มีสิทธิ์สูญสลาย ไม่เว้นแม้แต่อนาคตใหม่ อีกทั้งกลุ่มธนาธร ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง อนาคตใหม่ถูกยุบ อนุรักษ์นิยมก็ล้วนเชื่อว่าอนาคตใหม่ ตายตั้งแต่ยังไม่โต และก็น่าจะเป็นเช่นนั้น หากแต่มันไม่ได้เกิดกับก้าวไกล หรืออนาคตใหม่ลอกคราบ หากแต่เป็นการล่มสลายของพรรคส้มหล่นที่วันนี้ล้มหายไปจากสารระบบการเมืองไทยหมดสิ้นแล้ว และแล้วผลการเลือกตั้ง จากรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ตัดต่อเรียบร้อยกลับไม่สามารถสกัดกั้นก้าวไกล แต่ก็ยิ่งจะทำให้ก้าวไกลมีสสพุ่งทะลุถึง 151 เสียง มีคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ถึง 11 ล้านเสียงครับ ยกจังหวัดหลายจังหวัด บ้านใหญ่บ้านใหม่ดับสนิทเพียงข้ามคืน แย่งตำแหน่งพรรคลำดับหนึ่งมาจากเพื่อไทยแชมป์ตลอดกาลกว่า 20 ปี ประเภทผู้เฒ่าเพื่อไทยวันนี้ หลายคนยังไม่สามารถทำใจได้ ต่อให้กลไกองค์กรอิสระและอำนาจมืดของอำมาตย์อนุรักษ์นิยมขวาจัดจะถาโถมถล่มก้าวไกลอย่างไรไม่ว่าคนหนุ่มสาวที่อดจะวุ่นวายกับเรื่อง เพศอย่างไร ไม่ว่าความใจร้อนปากไวของสสก้าวไกลบางครั้งก็หงายท้องเป็นกิ้งกือตกท่ออย่างไร แล้วก็ไม่ว่าผลไหน วันนี้หรือวันวานก้าวไกลก็กลับครองความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ไม่เคยมี ผลงานในการบริหารประเทศสักครั้งเดียว ทุกวันนี้นักวิจารณ์ทั้งบรรดาอาจารย์ที่ทำตัวเป็นกูรูทั้งหลาย ทั้งสื่อที่เรียกตัวเองว่า สื่อชั้นเซียน ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับก้าวไกลในสังคม การเมืองไทย พรรคการเมืองทั้งหลายต้องถอนหายใจลึกๆเมื่อนึกถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่ว่าจะเป็นเมื่อใดแม้เพื่อไทยจะเตรียมอุ๊งอิ๊งและนักการเมืองรุ่นใหม่เข้ามาเพื่อสร้างภาพคนรุ่นใหม่ ต่อกรกับก้าวไกล แต่คนรุ่นใหม่ของเพื่อไทยล้วนมีพื้นฐานที่แตกต่างจากคนรุ่นใหม่ของก้าวไกลด้วยประการทั้งปวง แม้ร่างกายจะรุ่นใหม่ แต่จิตใจล้วนถูกฝังด้วยจิตใจของคนรุ่นเก่า เทียบปอนต่อปอนแล้ว ยิ่งมองไม่เห็นหนทางที่จะต่อกรกับก้าวไกลได้เลย วันนี้ก้าวไกลเป็นความหวังของคนไทย 14 ล้านคน ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศแต่ก้าวไกลก็สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน 14 ล้านคนได้อย่างต่อเนื่อง ความเชื่อมั่น ในความต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ ออกจากการครอบงำของนายทุน กำจัดการเอื้อประโยชน์ของข้าราชการผู้ใหญ่ กำจัดอภิสิทธิ์ของทหารใหญ่และชนชั้นบางกลุ่ม ก็ล้วนเป็น หนามยอกอกประชาชนชั้นกลางมานานแสนนาน ยิ่งเพื่อไทย เบียดเอาตำแหน่งนายกไปจากก้าวไกลยิ่งทำให้คนไทย 14 ล้านคนก็มีพลังต่อสู้หนักหน่วงขึ้น ก้าวไกลความจริงก็ไม่ต่างจากประชาธิปัตย์ในอดีตเพียงแต่พื้นฐานของก้าวไกลไม่ได้อิงแอบ หรือเป็นตัวแทนประชาธิปไตยภายใต้อำนาจเท่านั้นเอง ข้าราชการไทยและพรรครัฐราชการมีจุดอ่อนให้โจมตีมากมาย ก้าวไกลแตะตรงไหนก็ล้วนตีได้ทุกตรง ข้อมูลเบื้องลึกและซับซ้อนล้วนหลุดรอดมาจากข้าราชการคนในที่ไม่นิยมชมชอบระบอบอุปถัมภ์ ไปยังมือของก้าวไกลอย่างต่อเนื่อง ก็ยิ่งทำให้ก้าวไกลสามารถทะลุทะลวงจุดอ่อนของรัฐบาลได้ อย่างไม่หยุดยั้ง และอย่างง่ายดายขึ้น ความคิดที่ไม่ต่างกันของทุกพรรคการเมืองก็คือทำอย่างไรจึงจะสกัดกั้นการเติบโตของก้าวไกล หรือทำลายอย่างไรให้มันสิ้นซากก้าวไกลก็กลับยิ่งโตและดูเหมือนจะขยายตัวแบบ ทวีคูณ เพื่อไทยสูญเสียมวลชนครั้งแรกเมื่อถูกหาว่าตระบัดสัตย์ ต่อก้าวไกล แม้จะแก้ว่าไม่ได้ตระบัดสัตย์ต่อประชาชน เพื่อไทยก็กลายเป็นปลาไหลตัวใหม่ตัวล่าสุดในบัดดล เศรษฐาคงทำได้เพียงเป็นนายกที่ขยันทำงานไม่หยุด แต่ก็ยังไม่พอที่จะเอาชนะก้าวไกล โทนี่ซึ่งเป็นจุดขายของเพื่อไทยตลอดมากลับกลายเป็นจุดบอดและอาจเป็นจุดตาย กับการเป็นอภิสิทธิชนชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ เศรษฐานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจากธุรกิจบ้านจัดสรร แต่เศรษฐาไม่มีสสในกำมือแม้แต่คนเดียว ต่างจากลุงตู่แม้มามือเปล่า แต่ซ่อนอาวุธและพรรคราชการ อยู่ข้างหลังมหึมา เศรษฐาโดดเดี่ยวเดียวดาย ดำรงตนอยู่ได้ด้วยเหตุผลเดียวก็คือการเป็นตัวแทนของเจ้าของพรรค แสงสว่างในตัวเองก็มีเพียงน้อยนิด ไหนเลยเศรษฐาจะสามารถคิดและทำอย่างเป็นอิสระ อีกทั้งฝีมือในการขายบ้านจัดสรรแม้อยู่ในระดับแนวหน้า แต่กลับเป็นคนบริบทกับ การที่จะต้องต่อสู้กับรัฐราชการที่มีองคาพยพยิ่งใหญ่ มีรากแก้วที่ฝังลึกกับการต่อต้านรัฐบาลจากการเลือกตั้งตลอดมา มีปลัดกระทรวงหัวเต่าที่พร้อมจะยืดและหดในเวลาเดียวกัน มีอธิบดีเขี้ยวลากดิน ผลพวงจากการแต่งตั้งของรัฐบาลประยุทธ์ 9 ปีที่ผ่านมาต่างรอเขมือบรัฐบาลเลือกตั้งยามพลาดพลั้งตลอดเวลา เหล่านี้ล้วนไม่ใช่ของง่ายเลย และวันนั้นก้าวไกล อุปสรรค รัฐราชการจะบั่นทอนความสำเร็จ ของนโยบายก้าวไกล และจะเป็นตัวทำลายความน่าเชื่อถือของก้าวไกล ไม่มีวิธีใดที่จะปราบ มีแต่ทำให้ก้าวไกลแพ้ตัวเอง และความพ่ายแพ้ต่อรัฐราชการ ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านยิ่งตีก็ยิ่งโต ก้าวไกลเป็นรัฐบาลมีแต่เจ้ากับเจ๊ง ยากที่จะเจ๊ะ วันที่ก้าวไกลเป็นรัฐบาล คือวันที่ก้าวไกลจะก้าวสู่ความเสื่อมถอย มีหนทางเดียวที่จะล้มก้าวไกลได้คือบั่นทอนความศรัทธาของประชาชนให้ลดน้อยลง เลือกตั้งคราวหน้าไม่ว่าจะยุบพรรคก้าวไกล ก็จะมีแถวหนึ่งแถวสอง เพิ่มขึ้นมาตลอด วันอภิปรายงบประมาณก็เห็นแล้วว่ามีสสโผล่อีกมาอีกหลายแถว พร้อมที่จะแจ้งเกิดมากมาย ยิ่งเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนานเท่าไหร่ฐานเสียงเพื่อไทยก็ จะลดลงมากเท่านั้น ยิ่งให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเร็วเท่าไหร่ ฐานเสียงของก้าวไกลจะลดลงเร็วเท่านั้น เอาชนะก้าวไกลไม่น่ายาก โอกาสมีเมื่อไหร่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ปล่อยก้าวไกล ให้เป็นรัฐบาลสัก2 ปี วันนั้นเพื่อไทยจะกลายเป็นคู่แข่งที่เข้มแข็งของก้าวไกลอีกครั้ง วันนั้นก้าวไกลจะ เกิดแผลมากมายอย่างแน่นอน แล้วทั้งสองพรรคจะกลายเป็นคู่แข่ง ที่สร้างความเจริญให้กับประเทศ แข่งกันทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีอย่างแน่นอน ปัญหามีเพียงประการเดียวคือทำอย่างไรเพื่อไทยจะทำให้กิเลสของผู้เฒ่าในพรรค รู้จักเพียงพอเสียบ้าง วันนั้นแม้จะล้มก้าวไกลไม่ได้ แต่ก็จะกลายเป็นคู่แข่งที่เหมาะสมยิ่งขึ้นครับ